เทศบาลนครยะลาเตรียมเปิดหลาดริมคลอง at สวนศรีเมืองกระตุ้นเศรษฐกิจพร้อมจุดเช็คอิน street art ใหม่ห้วงเดือนรอมฎอนนี้ครับ เทศบาลนครยะลาเตรียมที่จะเปิดตัวหลาดริมคลอง at สวนศรีเมืองเพื่อที่จะเป็นแหล่งนัดพบตลาดวัฒนธรรมอาหารเครื่องดื่ม และพื้นที่ปล่อยพลังของคนอยากแสดงความสามารถดนตรี แดนซ์การแสดงวัฒนธรรมพื้นเมือง ศิลปะนันทนาการที่บริเวณสันเขื่อนตลาดใหม่พร้อมกับจุดเช็คอิน street art ใหม่ ขนมบ้านๆขนมสอดไส้ตลาดวัฒนธรรมเทศบาลนครยะลา และภาพวาดหลาดยะลา ซึ่งเป็นแนวคิดสร้างสรรค์ฝีมือจากคุณนิรันดร์ชูมณี ศิลปินวาดภาพครับ ทั้งนี้เทศบาลนครยะลาและกลุ่มประชาคมได้ช่วยกันประสานกับหน่วยงานชุมชนต่างๆในพื้นที่ และได้เข้าร่วมขับเคลื่อนกิจกรรมโครงการวิจัยการพัฒนาย่านวัฒนธรรมชุมชนและการฟื้นฟูวัฒนธรรม ประเพณีและสร้างวัฒนธรรมใหม่ของทางมหาวิทยาลัยศิลปากรครับ
ซึ่งโครงการดังกล่าวนะครับคุณผู้ชมครับก็ได้รับการอนุมัตินะครับสำหรับทุนอุดหนุนการวิจัยจากหน่วยบริการและการจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่หรือว่าบพท.นะครับสำนักงาน สภานโยบายการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมแห่งชาติเพื่อที่จะดำเนินงานนะครับการสร้างย่านเศรษฐกิจด้วยทุนทางวัฒนธรรมชุมชนเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่และก็นำทุนทางวัฒนธรรมนะครับมาสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจส่งเสริมการนำวิถีชีวิตศิลปะวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นมาฟื้นฟูวัฒนธรรมประเพณีและก็สร้างวัฒนธรรมใหม่เพื่อที่จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่เกิดการขับเคลื่อนในเรื่องของเศรษฐกิจฐานรากให้มีความยั่งยืนนะครับเพราะฉะนั้นครับคุณผู้ชมที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะเข้าร่วมนะครับสำหรับกิจกรรมหลาดริมคลองสวนศรีเมืองได้ตั้งแต่วันที่ 22 มีนาคมนี้โดยเขาจะจัดไปจนถึงวันที่ 10 เมษายนนี้เช่นเดียวกันครับ